สวัสดีครับ พบกับผมธามเมอร์กับช่อง TIME กระแส TIME กระแสคลิปนี้เกาะติดกับละครเรื่องเพลิงกินรีนะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้ทราบโพลที่ทางช่อง 7 HD นะครับได้ประกาศรายชื่อนักแสดงไปแล้วนะครับ และหลายๆคนก็น่าจะ รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ที่คู่ขวัญตลอดกาลอย่างกบสุวนันท์และศรรามเทพิทักษ์นะครับ ได้โคจรมาพบกันในละครเรื่องนี้นะครับ และไม่ใช่แค่เราๆนะครับที่ดีใจนะครับ พี่หนุ่มศรรามก็ดีใจมากจริงๆนะครับ ที่ได้มาร่วมงานกับกบสุวนันท์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ถึงขนาดโพสต์ใน IG ด้วยเลยนะครับ คุณหนุ่มศรรามนะครับ ได้โพสต์ลงใน IG ส่วนตัวนะครับ ก็คือศรราม _ เทพพิทักษ์นะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความว่าเพลิงกินรีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ลูกพี่ผมก็คือพี่หลุยที่รักและเคารพนะครับ ก็คือพี่หลุยดาราวิดีโอนะครับ โทรมาบอกให้ผมเล่นละครให้หน่อย ผมตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่าครับพี่ จากนั้นพี่หลุยก็บอกว่าเล่นกับน้องกบสุวนันท์นะหนุ่ม คิดในใจเบาๆว่าเราสามคนผู้กำกับการแสดงนางเอกพระเอกกับงานที่สร้างความประทับใจให้แฟนๆช่อง7เสมอมา และนี่คืองานชิ้นใหม่ที่จะมาฝากแฟนๆช่อง7สีทีวีเพื่อคุณอีกครั้งครับผม ขอบคุณพี่หลุย พี่หน่อยและดาราวิดีโอ และทางช่อง7นะครับที่ให้ความไว้วางใจเสมอมานะครับผม หมดโควิดเจอกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง เพลิงกินรี ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดีซามูไรพ่อลูกอ่อน ติดดินแต่บินได้สองกายหัวใจเดียว STVG Save VG เนี่ยแหละครับก็เป็น ความรู้สึกประทับใจนะครับก็เรียกได้ว่าทั้งพี่หลุยดาราวิดีโอ คุณศรรามเทพิทักษ์คุณกบสุวนันท์เป็นทีม สร้างสรรค์ผลงานดีๆนะครับ มาให้เราได้ดูกันอยู่เสมอนะครับ เป็นคู่บุญ ทีมบุญนะครับ แห่งวงการบันเทิงไทยจริงๆนะครับ ที่ถ้าเกิดทั้ง3คนนี้นะครับ มาร่วมงานทีไรนะครับ รับรองผลงานปังๆดังๆ อย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับ กับละครเรื่องเพลิงกินรีนะครับ ซึ่งหลังโควิดนะครับ น่าจะได้เริ่มมีการถ่ายทำขึ้นนะครับ ยังไงก็ รอติดตามกันนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งให้กับช่อง TIME กระแสด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้ากับผมธามเมอร์แห่งช่อง TIME กระแส สวัสดีครับ